สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เอาอีกอ่ะ โอ้ก่อนแล้วเป็นไงบ้างอีเวนต์แรกของปีสำหรับปีนี้
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอนี่อีเวนต์
ยังเหรอ
ที่สองแล้วครับ
อีสอง
อันนี้ไม่ได้
ที่สองแล้ว
แล้วเหรอ
สอบ
ที่สองแล้ว
แสดงว่าเริ่มฮอตตั้งแต่ต้นปีเลย
วันที่6ครับ
อ่า
ครับผม
แสดงว่าเริ่มปีเปิดศักราชมาก็ฮอตแล้วโอมเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างกับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ได้พักผ่อนของเราสองคนไหม
เป็นไงบ้างปีใหม่
ได้
มองตรงด้วยนะเวลาตอบ
พักผ่อนผมก็แบบ
มองตรง
พอดีแบบ อ๋อ พอดีมีช่วงแบบว่างๆก็เลยแบบพอจะหาเวลาให้ตัวเองไปแบบต่างจังหวัดได้นะครับผมพี่โอมนะครับ
ครับปีใหม่ใช่ไหมครับผมพูดตรงๆเลยผมติด Money Heist ครับแล้วผมก็นั่งดู
ดูซีรีส์
ใช่ครับบวกกับเบอร์ลินอ่ะห้าซีซั่นกับเบอร์ลินอีกหนึ่งก็รวมเป็น6แล้วกันจบภายใน4วันก็คือดูทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ตอนช่วงข้ามปีก็คุณพ่อคุณแม่มาหาครับที่บ้านแล้วก็มาสวดมนต์ข้ามปีกันครับ
โอ
แสดงว่าเราตั้งใจเลยว่าช่วงเบรกน่าจะดูให้จบเลย
้
คือปีใหม่ครับผมอยากพักผ่อนอยู่เฉยๆที่บ้านอะไรเงี้ยแต่แบบหาอะไรดูแล้วพอดูแล้วแบบเฮ้ยชอบแล้วเป็นคนที่เวลาทำอะไรมันต้องทำให้เสร็จอ่ะก็คือต้องดูจนกว่าจะไม่ไหวแล้วครับก็อย่างนั้นแหละครับ
ได้นอนไหมคะออมสรุปพักผ่อน
เวลานอนผิดหมดเลยครับนอน6 โมงเช้าครับ
แล้ว6 โมงเช้า
ใช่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  ทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับ
มันหยุดไม่ได้
ใช่แต่ก็ happy ดีครับผมแล้วก็มาสวดมนต์กับพ่อแม่ต่อ
ในไปต่างจังหวัดเป็นไงบ้าง
ไปต่างจังหวัดของเขาก็แบบได้พักผ่อนแล้วก็เหมือนได้แบบกลับมาอยู่กับตัวเองได้แบบ
เออ
ทำสิ่งที่อยากทำในช่วงที่แบบท้ายปีแบบเราแบบ
เออ
พอแถลงข่าวมามันก็เลยแบบมีเวลาแบบค่อนข้างที่จะแบบ ผันแบบนั่นไปบ้างอะไรอย่างงี้แบบก็เลยแบบช่วงปีใหม่ก็เลยเป็นช่วงที่แบบเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับผม
ทำงานมาทั้งปีถือว่าเป็นช่วงได้ toxic ชีวิตตัวเองไหม
ไม่ทั้งปีแบบเพิ่งจะ3 เดือนเนี่ย <laughs> เพิ่งจะทำงานมา3 เดือนก็แบบอ่ะ ช่วงแรกๆเราก็ต้องปรับตัวอะไรเงี้ยครับแบบแต่ว่าพอแบบอ่ะพอเริ่มแบบสักเดือน2 เดือน3 เดือนแบบเราเริ่มจะแบบโอเคเข้ากับเข้าใจ
เข้าใจวิธีการ
มันมากขึ้นแล้วก็แบบอยู่กับมันได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
แต่3 เดือนที่ผ่านมาเรา success มากเลยนะ
อ๋อเหรอครับผมขอบคุณนะขอบคุณ
เป็นไงบ้างกับชีวิตช่วง3 เดือนที่ผ่านมาแล้วมันพอมาถึงตอนนี้
ก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับก็แบบจากที่แบบเราก็แบบเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบคราวนี้ก็แบบเริ่มมีแบบแฟนคลับที่เขาแบบมา support เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดีใจแล้วก็แบบดีใจมากๆที่แบบเขามายอมรับในตัวเรายอมรับในความสามารถเลยครับก็แต่ว่ามีผลงานนะครับปีนี้มีผลงาน
แต่โซเชียลแบบว่ากระหึ่มเหมือนกันนะเราเนี่ย
รอครับ ครับผม
ตอนปีใหม่นี่มีแบบว่าส่งอวยพรอวยพรอะไรยังไงกันหรือเปล่าสองคน
ไปทำบุญด้วยกันครับ
อ่า
เข้าเรื่องนี้นี่แหละ
ทำไมต้องไปทำบุญ
คืออย่างนี้ครับคือผมมาอยากทำบุญอยู่แล้วตอนปีใหม่แล้วผมกับเล้ง
อ่า
อือหือ
เหมือนไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตรงกันเวลาทำอะไรไปไหนไป sorry
เอาไม่เป็นไรลูก
ไปไหนไปกันเงี้ยครับก็เลยโทรชวนเล้งแล้ววันนั้นเล้งไม่ว่างเล้งติดไปเรียนดำน้ำทีนี้เล้งบอกว่าเฮ้ยโอมแต่ทำบุญเหรอเดี๋ยวกูเลื่อนเรียนว่ายน้ำเอ้ยเลื่อนเรียนดำน้ำให้
ครับ ใช่แล้ว
เลิกเรียน
ใช่แล้วก็ไปทำบุญด้วยกันมีไปไหนนะมีไปปล่อยปลาก่อนจำชื่อวัดไม่ได้นะฮะมีปล่อยปลามี
อืม แก้ชง
แก้ชงมีทำบุญลงศพ3และ
ครับถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน4อีกอันนึง
อันหนึ่ง
อีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้ว
นึกไม่ออกอ่ะอ๋อไม่ศาลหลักเมือง
ไม่รู้ ศาลหลักเมือง
ใช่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 อันแรกเลย
ไหว้ปีใหม่ครับผมปีใหม่ศาลหลักเมืองครับ
ใช่ครับผมก็ไปทำบุญด้วยกันครับ
ครั้งนี้ค่ะ
มีพี่ครับพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่งครับก็คือพี่ชายเอมนั่นเอง
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับเป็นไกด์ให้ครับผมคือน้องอยากทำบุญไงแล้วก็พี่ชาก็อยากทำบุญด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยพาไป
อ่า แบบเป็นฤกษ์ดีของปีใหม่อย่างเงี้ยครับผมก็แบบอยากเริ่มต้นปีใหม่แบบดีๆไปพร้อมกันประมาณนี้มาก
ใช่ครับ
แสดงว่าเตรียมตัวปังเลยปีนี้จับมือกันปัง
ว่า หวังว่าดีกว่า
ก็เดี๋ยวจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
อ่ะเอามานี่เป็นไงครับซีรีส์ของเราสองคนเป็นยังไง
เป็นไงครับ
แล้ว
ช่วงนี้ผมก็แบบเหมือนพี่เขาก็จะส่งเราแบบไปเรียน acting แบบไปแบบ
คือเข้าคลาสหนักมากเพราะว่าผมโทรหาเล้งบางทีก็เรียน acting อยู่วันนี้ไปเรียน acting โอม
ใช่ครับผม
หนักจริงๆครับคือ บางวันเล้งก็ทำอีเวนต์แล้วก็ผัดกับเรียน acting
ใช่ครับ
เต็มตัวอย่างเข้มข้น
ครับผมก็เต็มที่มากๆแบบ มีการบ้านอะไรมาเราก็แบบตั้งใจทำตั้งใจแบบอัปเดตครูอยู่ตลอดก็ฝากติดตามนะครับแบบรอดูได้เลยครับผม
ขอคำแนะนำจากโอมาในฐานะที่เขามีประสบการณ์มากกว่า
โอ้โฮ ขอเยอะมากๆขอเยอะมากๆแบบ เราก็จะแบบโทรไปหาโอมอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
ใช่แต่เวลาเป็นเล้งไปเรียนมาเล้งจะชอบ recap กลับมาให้ผมฟังว่านี้เฮ้ยได้เรียนอันนี้มาได้เรียนอันนี้มามันเอามาปรับใช้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนผมก็เหมือนเรียนออนไลน์ครับพี่ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบได้สิ่งที่เล้งเรียนมาเอามา
ใช่ๆ ครับผม
adapt กับในหัวเราอีกทีหนึ่งใช่ครับ
ครับผม ก็จะแบบฝากโอมไว้ตลอดว่าช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะแบบ
ช่วยกัน
ใช่แต่ว่า
ช่วยกันช่วยกัน
จะช่วยแต่ว่าฝั่งเราก็จะแบบทำเต็มที่ในฝั่งของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็แบบมีประสบการณ์มากกว่าเราก็เลยแบบได้ของเขามา ครับผม
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะสำหรับผลงานของสองคนมาถึงขั้นไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
ไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้ผมว่าบทเหมือนจะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเห็นเป็นเล่มแดงมาแล้วแล้วก็เหมือนได้ยินมาแล้วครับว่าใกล้เสร็จแบบเสร็จน่าจะเสร็จแล้วแหละ
น่าจะ
ผ่าน proof อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
น่า ครับผม
งั้นก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมตัวเปิดกล้องแล้วสิถ้าอย่างนั้น
แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีการอ่านบทกันก่อน read through เตรียมตัวเวิร์กช็อปกันก่อนก่อน
อันนี้ทู
ครับผม
ที่แล้วก็คุยกัน character ต่างๆนานาเรื่องราวว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ เปิดกล้องเร็วๆนี้แน่นอนครับ
งั้นเดี๋ยวว่าช่วงนี้เราต้องพักกันเรื่องภาพตัวละครเลยศึกษาเรื่องตัวละครแล้วสิถ้าอย่างนั้นนะ
ครับผม
คร่าวๆไว้ก่อนจากที่เราถ่าย trailer กันมามันก็จะมีเรื่องอย่างตัวละครเล้ง
อืม
อย่างตัวละครเล้งก็จะมีsleepwalking อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเป็นแบบการบ้านที่เราต้องทำกันอยู่แล้วหรือว่าตัวละครผมก็อ่ะสมมุติว่าพูดไงดีออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้
ใช่ครับผม <laughs>
มันมีความเข้ากับบทบาทมากขึ้นด้วยครับ
ครับผม
เรากดดันไหมจริงๆแล้วผลงานออกมาว่าเป็นที่คาดหวังทุกคนจับตามองว่าเออโอมกับเล้งผลงานออกจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
เออ
ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
เออ
ค่ะจากที่แบบว่า ส่งศึกษาอะไรกันมาเนี้ยตอนเนี้ยคือแบบว่าเราให้คะแนนเขาความแบบ
เออความพัฒนาของเขาขนาดเท่าไหร่
ความตั้งใจดีกว่าความตั้งใจ
ผม
ความตั้งใจไว้
แล้วกัน <laughs> อ๋
ไม่ความพัฒนาก็เยอะพัฒนาจากวันแรกจากอีเวนต์แรกจากแรกสุดเลยละกันที่ได้เห็นครั้งแรกจนมาถึงวันนี้เดี๋ยวเรื่อง
อ
acting อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเดี๋ยวรอใกล้ๆเปิดกล้องก่อน
อืม
แต่ว่าเรื่องความตั้งใจเรื่องความทุ่มเทความพัฒนาหรือว่า passion ใจผมให้เกินกับแต้มที่พี่ตั้งไว้เลยนะ
โอ้โฮ
สำหรับเล้งคือเขาทำจริงๆอะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปเรียนร้องเพลงเอ้ยไปเรียนเต้นเรียนเต้นเรียนเต้นเพื่ออะไรเวลาร้องเพลงอยากขยับตัวได้คือทุกอย่างมัน
อ๋อ
มีความตั้งใจที่เราเห็นได้ชัดและพัฒนาการคือสิ่งที่ได้ทำดีขึ้นทุกครั้ง
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ